จัตุรัสกินเวิลด์
อย่าอ่อนเหี้ย เก่ง
ปัญญาอ่อนแต่ก็ฟังแทบจะจบแล้วมั้ง ยาฮู
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ยาฮู วิห้องมีอยู่ตรงนี้เลย
ไม่มีใครปัดเลยเหรอ
แป๊บนึงดิมาเพิ่งมาถึงเครื่อง ไอ้นี่ออกแนวรีบร้อน
ไม่อยู่แต่ตุลาอ่ะ
กูกด skill check อย่างแม่น
โอ้แท็ปเปอร์ไอ้เหี้ย
ถือว่าประ ประเดิมตานี้ได้ดี
มาเดินได้แท็ปเปอร์ไง Rachan
ดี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 เล่นไปตัวนี้กูไม่ชอบ ฮะ
กูก็ไม่ชอบ
ฮะ โมโหอหย่าง มาได้ I see the space อ๋อคลิปนี้กูคงต้องตัดทิ้งละ
ทำไม Rachan ออกอ่ะ
ไม่ เสียงเข้ามันเยอะเกิน
รอยแถบร้อนขอกู้คืนหน่อยละกันเอ้าอยู่แถบตัวเอง
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
เอ้า มันอยู่หน้าหน้าโรงหน้าโรงพยาบาลเลย
หน้าโรงพยาบาล
เอ้ยเอ้ยหน้าหน้าหน้าโรงหนัง
ลงหนังไม่ใช่เหรอ
อันนี้พากูหลอนตั้งแต่หัววัน
เปลี่ยนเลยโทษทีไม่กูด้วย
ตัวนี้ยังไม่ช่ำตัวนี้ยังไม่ช่ำเหมือนแบบกำลังมาฝึกเล่นนะตอนนี้
โอ้ยิ่งโอ้โหยิ่งมือใหม่กูยิ่งแพ้ทาง เป็นหาอะไรไม่รู้ กูคิดเหนือเกินอ่ะกูไปคิดเยอะเกินอ่ะ
เยอะไง <laughs>
แล้วมันไม่คิดอะไร บอกเลยว่ากูไม่ค่อยชอบอ่ะ ยิ่งเป็นตัวส้นตีนเนี่ยละโอ้โห ทั้งวันนะกูบอกเลย กูจะติดแถบทั้งวัน กูไปกับ My Honey
หาโทเทมแป๊บ
โอ้ไม่เหลือแล้วมั้งโทเทมอะ แล้วเพื่อนกูจุกเอาจัด ขอสักห้าเครื่องไปเลยตาเนี้ย
อยากเล่นตรงแมสอ่ะ
กลัวใหม่ละ แปลกๆละแปลกๆละ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
หาแล้วฉัน
มันแปลกๆละ อ่ามึงดูดิโอ้โหเป้าหมายมีไว้พุ่งชนจัดจัด เป้าหมายมีไว้พุ่งชนจัดจัด เดินดุ่มๆมาเอากูเลยตัวเนี้ย
<laughs> อ้าว
เรียบร้อย มาเสาร์นี้หรือเปล่า
ลงไม่ไหว
ไปเสาไหนอะโอ้โหเสานู่น
เกียร์ไปหามึง
เนียน
แมสเดิม มันกลับไป
เออเจอ
กูไปช่วย
โอ้โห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 อยู่กับกูอยู่กับกู
วิ่งให้อยู่
เอ้า
อ้าว
โอ้โหตรงนี้มีแถบด้วย โอ้โหแถบลอยฟ้าขนาดนี้กูไม่เห็นได้ไง
โอ้ยแมวเลยว่ะเฮียแตกเครื่องก่อนเหรอ โอ้ยแถบกลางเองด้วย
โอเคแสดงมันเอา add-on แดงมา มันน่าจะวางแถบในแมสอะตรงเครื่องอะตรงหน้าต่าง
เครื่องนั้นมันโคตรห่วงอะไอ้เหี้ย
ฮ่าฮ่ากูเจอโทเทมละกูเจอแล้ว
กูเจอกูเจอตัวเทพแล้ว
อ่าเฮียกันทาง
อยู่หน้า
มีละเจอแล้วก็แกะดิเจอแล้วเจอแล้วก็แกะดิ
แม่งแย่งกู เอาแย่งกูแย่งกูแย่งกูนี่ใส่ไม่ดีใส่ไม่ดีไม่ใส่ไม่ดี
กูมีเข้าตัวฮิวอ่ะ
กูก็มีเอาไปเถอะกูไม่เอาก็ได้
เอาไปเหรอเดี๋ยวกูไปเอาในเมสอ่ะ
ไม่อะ
ไม่เฮียกูก่อนได้ไหมอยู่ไหนนะ
เอาไปเลย เอาก็มึงเอาวิ่งไปไหน
ก็ฮิวอยู่ตรงเสา
มึงทำทรงวิ่งมาแต่มึงก็วิ่งหนี
เล่นอยู่ แฝนแล้วแฝนแล้วอันนี้เองแถบกลางเอง มีแถบอยู่ปะวะ เออแถบกลางเองว่ะ
นี่
ด้านหลังมีแท็บไหม
ระยัน ว้าว
ยาฮู
กูโดน
มาแบบโอ้โหมันมา
ไม่เอากู แถบไม่กลางเอง
ในเมื่อเขาเจอคนที่ชอบคนที่ใช่เขาก็พยายามที่จะมาเล่นด้วย
ที่เดิมเลยที่ที่เพื่อนฝากเครื่องไว้
ไอ้เหี้ย เจ็บทั้งวันเจ็บทั้งคืน ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว ไม่แล้วปะเนี่ย คือทำให้กูหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่คนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แถบในแมสนี่ก็มี กู กูลากไปบ้านใหญ่แล้ว
ปลดแท็บอย่างเดียวเลยพวกมึง ดีดีดีไม่มีบ้านใหญ่นะมีแต่โรงหนังกับบ้านเล็ก
มันกลับมาแล้วไอ้เหี้ยมันไม่เอาอะ
โซนมันโซนเครื่อง
ไอ้เหี้ยมันโซนอะ
พระอะไรเป็นพระพระศิวะพระแสแว สวแซแวละกัมมะกองเก่งเก่ง
อ๋อเนี่ยหัวใจหัวใจขึ้นบนหน้าจอมีประโยชน์อยู่
ไอปอน มึงคอยดูแถบด้านหลังด้วยนะ ไม่เผื่อบางทีมันจะกลางเอง
โอเคโอเคโอเค
กลางเอง
ปอนมันมาแล้ว
กู ไอ้เหี้ยมันเรียกกู มันเลือกกูมันเลือกกูมันเลือกกูคนนี้มันเลือกกู ไม่กลับไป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  โอ้ยโทเทมแถวนี้ไม่มีสักแก่นสักอันสักอันสักออนสแกน
ไม่มีอยู่บ้านใหญ่อันหนึ่งอ่ะ แต่ไม่รู้ตรงไหนอ่ะ
ไม่มีต้องห้าหกอัน เกียร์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 
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อันหนึ่งอ่ะกูว่า
ฮิวกันก่อนไหมมาฮิวกันก่อนไหมเกียร์
พยานแม้ที่ตรงนี้ก็มีนะอันหนึ่งครับป่ะ
ได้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 
ไม่ไม่ฮิวฮิวอันนี้ฮิวไป
แม้ติดถนนอะ
ไม่มันไม่มาหรอกมันไล่เพื่อน
โดน
มันห่วงแค่สามเครื่องนะ
แม้ติดถนนมีอันหนึ่งนะ ดูดิ
แง่ไปเลยแง่ไปเลยแง่ไปเลย
แม่กูมีกูแง้ไปแล้วอันหนึ่ง
ตอนมึงกลับไปปั่นเครื่องเครื่องตรงแม่ตรงโน้นได้ไหมเดี๋ยวกูจะปั่นตรงนี้ดึงให้มันไปมาไปมา
ได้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  โอเครับแซบ <coughs> เข้าใจเข้าใจรู้เรื่องรับหมาย
แถบแม่งกลางเอง
ฮิวโคตรช้าเอาปั่นเสร็จแล้วนี่
เฮ้ยเหี้ยเสร็จแล้วนี่วะ
มากู
ไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จ
ถ้ามึงวิ่งออกซ้ายเอ้ยออกออกขวามึงไปอ่ะไอปอนมันน่าจะมีแถบนะแถบเยอะด้วย
อือฮะ
จะเอาไปต่อ
โอเคไล่ขันหักไล่สุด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 ไหมไม่สุดไม่สุด
ไม่เอา
สุดอะเฮ
ไม่สุดไม่สุดไม่สุด
เพื่อนโดนแถบเลยไอ้เหี้ย
มันไปต้องเพื่อนไปเพื่อนมันไปหาเพื่อนมันไป
เอาตัวหิวแม่ง
เนี่ยมาหากูมาหากูอีกแล้วมาหากูอีกแล้วหัวเครื่องหัวเครื่องเกิน
แถบกลางเอง
มันดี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  โอ้ไม่ตามไอ้เหี้ย
งั้นต้องดึงสามเครื่องนี้ไว้อ่ะ คนละฝั่งเลยปอน
แป๊บนะ
กลับมาหากู
โซคงโซเคนโซเกนโซคง
กลับมา
ไล่กูยาวนะไล่กูยาวมากไล่กูยาวมากสองพันกว่ากิโลอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เข้าอะไรอ่ะเข้าระยะทางไปกลับดวงจันทร์เลยอ่ะเออกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
เนี่ย อาจารย์แมสด้านหลังเนี่ยแมสด้านหลังมีโทเทมอันหนึ่ง
ปั๊บ
เสร็จสิ้น
มันมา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 
ไม่กล้าโดดหน้าต่างไอ้เหี้ยกูว่าละแม่งมีจริงเนี่ย
มันไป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 
กูจะ
ฉีกเลยฉีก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 
โดนไปหนึ่งที
วิ่งเข้าโรงหนังไปเลย
ไปสุดเปล่า ไปสุดเปล่า
วิ่งเข้าโรงหนังไปเลย
ไม่สุด
กลับไปกลับไป ปลดแถบปลดแถบปลดแถบ
แล้วระยะทางไปจากเธอฉัน
อาจารย์อยากข้ามหน้าต่างต้องไปเป็นแมสนั่นน่ะ
กูปลดแล้วกูปลดแล้วกูปลดแล้ว ชำระล้างโทเทม เหมือนมันจะกลับมา ไม่เหมือน
กูหาโทเทมไม่เจอ
เทมเท
โทเทมไม่หายไปไหนวะ
มเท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 ม แม่แผนที่โรงงานมันหายาก เขาตู้หิวไป
ไปปั่นดีกว่าไอ้เหี้ยเอ้าไอ้เหี้ย เนียนจังเลย มากูมากู
มากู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 มา
ออกที่ประตูไอ้เหี้ย เสา ไปอีกเสา
ยังไม่ทัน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 โนชิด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  เสาไม่อยู่ติดกันนะประเด็นโอ้ ไม่เป็นไรเฟสแรกชิวๆชิวๆ
โดนตีไปหนึ่งที
เช็คก่อนโอเคแถวนี้ไม่มีแถวนี้โล่งมาก
อย่าแปะมือนะ เสร็จทันป่ะน่ะ ไม่ทัน ทันอยู่ ไปอยู่กับเพื่อนด้านหลังก็ได้
เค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 
นี่มานี่มานี่มานี่ไปไหนอะไอ้แก
เปิดประตูเปิดประตู ห้องมึงเฮียกันไปกูล่อให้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  ปึ๊บ
จะเดินหนีทำไมอะ โอ้ยควายเอ้ยเพื่อนเล่นอยู่อะ โอ้ยังไม่สับ อย่างช้าเลยอะ
วู้ฮู้
ข้างหลังข้างหลังนี้เปิดแล้วนะ
โอ้โหเอ้ยได้หันไม่ทัน
ไม่ทัน
ครับบับบับ ว่ามันเอาแถบมาตรงประตูแน่เลย ประตูอีกประตูอยู่ไหนนะขอสัญญาณหน่อย ชี้หน่อยชี้หน่อย
นู่นอ่ะสุดมันอ่ะ นู่น
ไอ้เหี้ยแถบบ้านเล็กเต็มเลย
กลับมาหากูกลับมาหากู กูอยู่โรงหนังกูอยู่โรงหนัง กูกำลังวิ่งอ้อมไป
วิ่งตรงมาได้แล้ววิ่งตรงมาได้แล้วนะ
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยมองเพลินไปหน่อย
อืม
จบแล้ว นี่
ไอ้เหี้ยมันนานจังอะ
ใจนี้สะดุดตาสักตอนเดียว
ไม่มันสุ่มดวงไว้เลยกัน
ไม่หลุดไม่หลุด
มานา
กูรออยู่หน้าประตูนะ
เจอเซ็กซี่
นี่กำลังวิ่งไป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 
ยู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 
กูมองพื้นอยู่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 
ไม่ได้เอาฮิวเร็ว
ฉันไม่ใช่เขา
อ้าวไอ้เหี้ย
มองพื้นอะไรอ่ะมองพื้นปลอม
ไม่เหี้ยก็มันวิ่งไปตรงมันไม่ได้ก็วิ่งอ้อมเหี้ยบ้านเด็กแม่งมีมา
บ้านเล็กบ้านเล็กมีแต่แถบไอ้เหี้ย
โอ้ขอบคุณมาแขวนไกลจากความเจริญ มันไม่เอาเพื่อนเลยเหี้ยมันวิ่งมาเอากูเลย
ควายอะไร กุญแจเขียวด้วย
ว่าหลายอ่ะ
ผมตายแต่ผมก็แต้มเยอะอยู่
เพื่อนแค่โทเทมไอ้เหี้ย